คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยคุณผักกาดหอม บรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ thaipost ในหัวข้อเรื่อง เห็นอะไรในค้อนเคียว มิติใหม่แวดวงนักวิชาการวันนี้ การตรวจสอบคือการขัดขวาง นักวิชาการกลุ่มหนึ่งซึ่งเลื่อมใสในแนวทางของพรรคก้าวไกล มองว่าการตรวจสอบพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่กำลังก้าวขึ้นสู่เก้าอี้นายกรัฐมนตรี คือการขัดขวาง ไม่ขัดขวางธรรมดา เป็นการตรวจสอบจุกจิก ทำไมนักวิชาการสีส้มถึงตั้งคำถามเรื่องการตรวจสอบ ทั้งๆที่การตรวจสอบบุคคลสาธารณะ โดยเฉพาะนักการเมือง เป็นเรื่องที่ควรกระทำ ไม่ว่าคนนั้นจะดีเลิศ หรือเลวสุดขั้ว ครับ มีบทสัมภาษณ์ของรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์พรอมรินทร์ พรหมเกิด อาจารย์ประจำสาขาสังคมศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น พูดถึงคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ไปในทางลบ เป็นเรื่องหยุมหยิมจุกจิก สะท้อนถึงทัศนคติที่คับแคบของกกต.และมองว่ากกต.มีความคิดเรื่องประชาธิปไตยน้อยเกินไป ประเทศที่พัฒนาแล้วจะไม่มีเรื่องการตรวจสอบจุกจิกเช่นนี้ ปล่อยให้กระบวนการพัฒนาประชาธิปไตยพัฒนาไปได้ กกต.ไปตรวจสอบอะไรถึงเป็นเรื่องหยุมหยิม สืบเนื่องจากกกต.ส่งเอกสารด่วนที่สุดถึงหัวหน้าพรรคก้าวไกล มีใจความตอนหนึ่งระบุว่า ตามที่พรรคก้าวไกลได้โพสต์ข้อความและรูปภาพทาง เฟซบุ๊ก พรรคในหัวข้อ เตรียมพบกับซีรีส์ชุดปาร์ตี้ลิสต์ก้าวไกล โดยโพสต์ดังกล่าวมีความหมายว่าอย่างไร และเหตุใดจึงต้องใช้สัญลักษณ์ค้อนไขว้กับเคียวประกอบตัวละครในโพสต์ดังกล่าว ประเด็นอยู่ที่สัญลักษณ์ค้อนเคียว ในความเห็นของรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์พรอมรินทร์ สัญลักษณ์ค้อนเคียวแสดงความหมายถึงชนชั้นกรรมาชีพ คือชนชั้นที่ใช้แรงงาน ประกอบด้วยกรรมกรและชาวนา ต้องสามัคคีกัน และรวมพลังสร้างสังคมใหม่ เป็นแนวคิดที่กระจายไปทั่วโลก สำหรับโลกประชาธิปไตยสมัยใหม่ ในประเทศที่เป็นประชาธิปไตยเสรี แนวคิดเช่นนี้เป็นเรื่องปกติ จะเปิดให้พรรคการเมืองได้เปิดกว้าง เสนอความคิดเห็นของตัวเอง แล้วให้ประชาชนเป็นคนเลือกและตัดสินใจว่านโยบายเหมาะหรือไม่ สำหรับประเทศไทย การพัฒนาประชาธิปไตยสะดุด ใช่ครับ ค้อนเคียว เคยเขย่าขวัญไปทั่วโลก ประเทศไทยมีแผลในอดีตจากค้อนเคียว หากพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยชนะ รูปแบบการปกครองของไทยจะไม่ใช่การปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอย่างทุกวันนี้ แต่จะเป็นระบอบคอมมิวนิสต์ จะเป็นคอมมิวนิสต์แบบเวียดนามหรือจีนไม่ทราบได้ แต่สิทธิเสรีภาพที่โหยหากันอยู่ในวันนี้จะไม่มีแม้แต่ตารางนิ้วเดียว จริงครับ ประเทศประชาธิปไตยทั่วโลกเปิดกว้าง แต่ปัจจุบันไม่รู้ทำไม อเมริกายังกลัวระบอบคอมมิวนิสต์อยู่ สิ่งไม่ดีในจีนตามสายตาอเมริกาคือระบอบการปกครอง คอมมิวนิสต์ในสายตาอเมริกา คือกำจัดเสรีภาพประชาชน ละเมิดสิทธิมนุษยชน แล้วรู้หรือเปล่าว่าค้อนเคียวในสายตาคนไทยจำนวนมากคืออะไร มันคือการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ แต่พวกบูชาค้อนเคียวไม่มีใครกล้าเคลื่อนไหวตรงๆครับ เพราะมีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ค้ำอยู่ ฉะนั้นเมื่อกกต.ตรวจสอบค้อนเคียวก็อย่าไปมองเป็นเรื่องจุกจิก ควรจะมองว่าเป็นการสร้างความเข้าใจให้สังคมไทยมากกว่า ปัจจุบันไทยไม่ได้เสี่ยงตามทฤษฎีโดมิโนคอมมิวนิสต์อีกแล้ว แต่เสี่ยงถูกเปลี่ยนเป็นการปกครองระบอบสาธารณรัฐมากกว่า เป็นสาธารณรัฐที่ซ่อนอยู่หลังค้อนเคียว นิยามค้อนเคียวในทางวิชาการ คือสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของลัทธิคอมมิวนิสต์ มักใช้เพื่อเป็นเครื่องหมายของลัทธิคอมมิวนิสต์ พรรคคอมมิวนิสต์ หรือรัฐคอมมิวนิสต์ต่างๆทั่วโลก โดยปกติแล้วมักทำเป็นรูปค้อนและเคียวไขว้กันดังภาพ ซึ่งเครื่องหมายทั้งสองอย่างนี้คือสัญลักษณ์บุคคลในชนชั้นกรรมาชีพและชนชั้นชาวนา การนำสัญลักษณ์ทั้งสองอย่างมารวมกันจึงหมายถึงเอกภาพของแรงงานในภาคเกษตรกรรมและภาคอุตสาหกรรม ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของสังคมในแบบคอมมิวนิสต์ ตรงนี้นักวิชาการต้องเข้าใจให้ชัดนะครับ มันคือเอกภาพของแรงงาน ไม่ใช่สิทธิเสรีภาพของชนชั้นแรงงาน คอมมิวนิสต์มองแรงงานเป็นเครื่องจักรในการขับเคลื่อน โดยไม่มีมิติของสิทธิเสรีภาพแต่อย่างใด ฉะนั้นการใช้ค้อนเคียวมานำเสนอกิจกรรมของพรรคก้าวไกล จึงดูพิกลพิการ ไม่รู้ตัวเองจะไปทางไหนด้วยซ้ำ กลับมาที่ความเห็นของรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์พรอมรินทร์ มองการตรวจสอบพรรคก้าวไกลและพิธาว่าจุกจิก เป็นเรื่องจุกจิกและขัดขวางการพัฒนาประชาธิปไตย สำหรับประเทศที่พัฒนาประชาธิปไตยแล้ว พรรคการเมืองที่ชนะการเลือกตั้ง ชัดเจนว่าเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาล ถือเป็นกติกาสากลที่ต้องยอมรับและร่วมแสดงความยินดี แต่สำหรับประเทศไทยพบว่ามีการยื่นฟ้องยิบย่อย ฝั่งอำนาจเก่ามีการปรับใช้กฎหมายมากลั่นแกล้งพรรคก้าวไกล เพราะคนที่ยื่นฟ้องพรรคก้าวไกลนั้นเป็นคนของพรรคการเมืองฝ่ายตรงข้ามอย่างชัดเจน เลิกคิดเรื่องอำนาจเก่าอำนาจใหม่ครับ ควรจะคิดในเชิงวิชาการและการตรวจสอบ ฝ่ายที่ทำหน้าที่ตรวจสอบต้องตรวจสอบอย่างเข้มข้น ถือเป็นประโยชน์ต่อชาติและประชาชน คงจำช่วงรัฐบาลลุงตู่ได้นะครับ ถูกตรวจสอบยิบเช่นกัน ตรวจสอบจนน่ารำคาญ แต่ก็ต้องปล่อยให้ตรวจสอบ ย้ำกันอีกที กรณีถวายสัตย์ปฏิญาณตนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ถูกตรวจสอบทั้งในและนอกสภา เรื่องไปถึงศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วก็ยังตรวจสอบต่อ ตรวจสอบกันจนเบื่อไปเองครับ ฉะนั้นไม่มีหรอกครับอำนาจเก่าอำนาจใหม่ หากปักใจเชื่อว่าฝ่ายอำนาจเก่าไม่มีสิทธิ์ที่จะตรวจสอบ พิธาก็แก้รัฐธรรมนูญสิครับ ให้พิธาเป็นผู้อยู่เหนือการตรวจสอบ อำนาจเก่าต้องสูญสิ้นไป นี่แค่เพิ่งจะเริ่มต้นเองครับ กลัวอะไรกันนักหนา ระบอบประชาธิปไตยไม่ใช่พิธาต้องเป็นนายก ก้าวไกลเท่านั้นที่ต้องเป็นรัฐบาล แค่รวมเสียงให้เป็นเสียงข้างมาก ตำแหน่งนายกจะหนีไปไหนได้ แต่พรรคก้าวไกลกลับไปกระตุกให้สวไม่เลือกตัวเองด้วยการปิดสวิตช์สว การเมืองไทยมีความซับซ้อนมาก จนนักการเมืองที่อ่อนพรรษาอาจตามไม่ทัน รู้ตัวอีกทีก็โน่นครับ พิธาไม่ได้เป็นแม้กระทั่งสส เพราะโดนสอยทีหลัง คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยคุณผักกาดหอม บรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ thaipost